สำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะคะ มาในรูปแบบใหม่กันบ้าง มาค่ะ วันนี้เราจะพูดคุยกันถึงประเด็นที่ว่า ติดแดง ติดแดง ติดแดงนะคะ ที่พูดพูดกันอยู่ และก็บังเอิญครูเรไปเห็นโพสต์ที่ อ่า แคปหน้าจอนี้นะคะ ก็คือไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพ อ่ะ อันนี้ครูเลตั้งใจปล่อยให้มันเป็นแบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้เอามาคุยกัน อ่า เห็นตรงลบหกเปอร์เซ็นต์ สีแดงๆไหมคะ ลบสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ ที่เป็นสีแดงเนี่ยนะคะ ที่เป็นสีแดงเนี่ยนะ อันเนี้ยมีคนแคปหน้าจอนี้ที่ของเขาก็เป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ ไปโพสต์ว่า โอ้ตายแล้ว กลับจากทำงานมา อ่า เจอติดแดง เศร้าใจเลยประมาณนี้ค่ะ และคนก็ไปแห่ให้กำลังใจกันเยอะแยะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าหมายถึง ถ้าติดแดงแล้วหมายถึง อ่า ละเมิดหรือการสร้างรายได้จาก Facebook จะไม่ ไม่เกิดขึ้นเนี่ย อันนี้ไม่ใช่นะคะ ที่ว่าติดแดงที่ ที่คนที่ผ่านเกณฑ์แล้วเขาพูดกันเนี่ย ไม่ใช่ตัวนี้นะคะ อ่า บางคนยังเข้าใจผิดอยู่ ไม่ใช่ตรงนี้ อ่า ติดแดงที่เป็นความจริงจริงๆ มันอยู่ที่นี่ค่ะ คำว่าเครื่องมือเห็นไหมคะ ข้างล่าง ถ้าของใครไม่ขึ้นตรงนี้ก็ อ่ะ กดตรงนี้ก็ได้ค่ะ แนะนำเพิ่มเติมเนี่ยค่ะ มันจะมีการแนะนำโปรไฟล์ แต่ตัวนี้มันจะสลับกันขึ้นลงนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเรากดดูตัวไหน อ่ะ ติดแดงอยู่ตรงนี้ค่ะ การแนะนำโปรไฟล์ นี่ ปุ๊บ จิ้มเข้ามา เนี่ยค่ะ เขาก็จะบอกว่า การแนะนำโปรไฟล์ของชมพฤกษาก็คือของครูเรเนี่ยค่ะ แนะนำได้ อ่า เรากำลังช่วยคุณเพิ่มจำนวนกลุ่มเป้าหมายอะไรก็ว่าไป แล้วก็ขีดถูกเห็นไหมคะ ขีดถูกตัวนี้ อ่า เนื้อหาเหมาะต่อการแนะนำ อ่า โปรไฟล์ไม่มีการละเมิด อ่า อันนี้ค่ะ นี่ มาดูตรงสร้างรายได้ข้างล่างนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ล่างสุดเลย เป็นรูปตัว S เป็นรูป dollar sign ค่ะ S แล้วก็ขีด อ่า การสร้างรายได้ อ่า กดเข้าไปเลยค่ะ ปึ๊บ นี่ค่ะ ถ้าคนที่ละเมิดลิขสิทธิ์หรือไม่สามารถ คือแบบละเมิดการสร้างรายได้อะ คือจะไม่สามารถสร้างรายได้ได้ ตรงเนี้ยมันจะเป็นสีแดงค่ะ ตรงเขียวๆเนี่ยมันจะเป็นสีแดง แต่ของครูเลเนี่ยไม่ได้ละเมิด มันจะขึ้นแจ้งข้างบนเลยค่ะ ปัญหาด้านนโยบายเนี่ย มันจะบอกว่ามีการละเมิดการสร้างรายได้เนื่องจากอะไรเขาก็จะบอกไป แล้วเขาก็จะใส่นโยบายการสร้างรายได้ของ partner นี่มา ถ้าของเราเป็นสีแดงนะคะ ขึ้นแดง อันนี้ของครูเลเขียวนะ ถ้าคนที่ติดแดงอ่ะ เราจะต้องส่งคำขอร้องเรียนไป ส่งคำขอให้ตรวจสอบอีกครั้งนะคะ แล้วเราก็พิมพ์ข้อมูลไปว่า คลิปนี้ไม่ได้ละเมิดนะคะ เป็นคลิปของเราเอง อะไรอย่างเงี้ย ก็คือชี้แจงไป แก้ไขไป ชี้แจงไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่เรียกว่าติดแดงไม่ติดแดง ของครูเลเนี่ย ดาวคุณสามารถสร้างรายสร้างรายได้จากดาวได้ โฆษณา overlay ในคลิป Reels นะคะ คุณมีสิทธิ์สร้างรายได้ แต่ถ้าใครที่ละเมิดผิดลิขสิทธิ์อะไรถูกตัดสิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ย มันจะเป็นสีแดงค่ะ ตรงนี้ อ่า ดังนั้นอันนี้คือต้องไปแก้ ต้องไปลบบางคลิป ต้องไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าร้ายแรงนะคะ อ่า อันนี้ของครูเลนี่ก็คือเรียกว่าเขียวนะคะ เรียกว่าเขียว ไม่เกี่ยวกับตรงนี้นะคะ ไม่เกี่ยวกับตรงนี้เลย ตรงนี้เกิดขึ้นได้ยังไง การเข้าถึงเอ่ย การมีส่วนร่วมเอ่ย impression ก็คือความน่าสนใจเนี่ย อ่ะ แต่จะเห็นว่าผู้ติดตามเนี่ยเพิ่มนะคะ อ่ะ มาดูกัน มาดูกัน อ่ะ ดูทั้งหมดก็ได้ อ่ะ ปึ๊บ นี่ อันนี้นะคะ เดี๋ยวรอโหลดนิดนึง อ่ะ เห็นไหมคะ ข้างบน จาก ยี่สิบแปด วันก่อนหน้า ลบ หกเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบแปด วันก่อนหน้า ดูกราฟก็ได้ค่ะ มันชี้ลงเนาะ อ่ะ เมื่อเทียบกับถอยหลังไป ยี่สิบแปด วันเนี่ย ช่วงเนี้ยก็คืออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ที่ครูเลไม่ค่อยเข้าไปตอบคอมเมนต์ ไม่ค่อยโพสต์คลิปรีลส์เลยนะคะ เพราะว่าไปทำคลิปลงหน้าฟีด ไปทำคลิปอธิบายเรื่อง เรื่องการสร้างรายได้ที่มันถูกต้องนี่แหละค่ะ อี พี หนึ่ง ตอนนี้ อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สี่ เนาะ อี พี ที่คุยกันอยู่เนี่ย อี พี ห้า เป็นเรื่องติดแดงนะคะ อ่ะ อันเนี้ยไม่เกี่ยวกับติดแดง ไม่ติดแดงตรงนั้นนะคะ อันนี้แค่ทำให้ครูเรรู้ตัวว่า อ๋อ ฉันไม่ค่อยมีส่วนร่วมเลย คนมาคอมเมนต์ฉัน ฉันก็ไม่ได้ไปตอบกลับเขา ฉันไม่ค่อยได้กดเข้ามาเล่นเลย เพราะฉันมัวไปทำอย่างอื่น อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ อ่า แต่ผู้ติดตามก็ยังเพิ่ม เห็นไหมคะ เป็นเขียว เป็นบวกเนี่ย ก็คงยังเพิ่ม เพราะว่าคน อ่ะ คนเข้ามาดูเนี่ย เขาก็ยังติดตามอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเลิกติดตามไป สิบ คน อย่างเงี้ยค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาจะคิดว่าเขามากดติดตามเราเพื่อให้เราไปกดติดตามเขา พอเรากดติดตามเขาแล้วเขาก็ยกเลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเชื่อไหม เดี๋ยว เดี๋ยวมาเล่าเรื่องประเด็นนี้ให้ฟัง ว่าคนที่ทำแบบเนี้ย เขาแค่อยากได้เงิน เป็นคนที่อยากได้ อยากได้ อยากได้อย่างเดียวค่ะ เชื่อเถอะ ไม่สำเร็จหรอก ไม่ได้ ไม่ได้ไปต่อนานหรอกค่ะ เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวเขาก็เลิกทำละ คนที่เป็นแบบเนี้ยค่ะ อ่ะ ดังนั้นเราอย่าไปหวั่นไหวกับการที่มีคนเลิกติดตามแค่สิบคน อ่า คนที่ อ่ายังติดตามเราก็คงยังติดตามอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อ่า คนติดตามผู้ติดตามใหม่ หกร้อยหกสิบ คนอย่างเงี้ย ในช่วง ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมานี้นะ อ่า ถือว่าเยอะมากเลยนะคะ อ่า อันเนี้ยค่ะ เป็นกรณีนี้ ดังนั้นไม่อยากให้ทุกคนไปหวั่นไหวกับจำนวนคนที่เลิกติดตาม เพราะว่ามันมีคนจำนวนหนึ่งเลยค่ะ ที่เขารู้สึกว่าจะให้คนอื่นได้เยอะไปกว่าเขาอะ เขาทนไม่ได้ อันนั้นเราก็ต้องปล่อยให้เขาเป็นไปนะคะ เพราะว่าเป็น เป็นความนิสัยส่วนตัวเขาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าระยะยาวอ่ะ เขาก็จะไปไม่ได้ไกลค่ะ คนนิสัยแบบนี้ คนที่ไปได้ไกลอยู่บนโซเชียลมา ห้า ปี สิบ ปี ขึ้นไปเนี่ยค่ะ คือคนที่มีจิตอีกแบบหนึ่งจริงๆนะคะ อ่า ดังนั้นเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันแบบ แบบ แบบยาวๆอีกทีหนึ่งเนาะ อ่า แต่ว่าวันนี้เราคุยกันเรื่องติดแดงนะคะ อ่า โอเค เนี่ยค่ะ ดังนั้นตรงนี้ไม่เรียกว่าเป็นการติดแดงนะคะ ตรงนี้ไม่เรียกว่าเป็นการติดแดง แต่เอาไว้ให้เราดูประสิทธิภาพของตัวเอง ให้เราวิเคราะห์ ดูวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยค่ะ ข้อมูลวิเคราะห์เพิ่มเติมเนี่ย ดูตัวเองว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย เราแบบไม่ค่อยมีส่วนร่วม อ่า ไม่ค่อยมีการเข้าถึง อ่า มีการเข้าถึงน้อยลง มีความน่าสนใจน้อยลง อย่างเงี้ยค่ะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ส่วนติดแดงจริงๆจะไปดูที่ตรงนี้ค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างรายได้นะคะ ส่วนคนที่ยังไม่เกิดรายได้ มันก็จะยังไม่ขึ้นไงคะ อ่า มันก็จะยังไม่ขึ้น มันก็จะไม่มีปัญหาด้านนโยบาย ต่อให้คุณใส่เพลงใน Reels อะ เพลงที่คุณเลือกเอาในนั้นเนาะ หรือคุณไปเอาคลิปคนอื่นมา หรือมีโลโก้ TikTok เนี้ย มันก็จะไม่แจ้งเตือนค่ะ เพราะว่าคุณยังไม่เกิดรายได้นั่นเองนะคะ อ่า โอเค วันนี้เคลียร์นะคะ เรื่องแดงไม่แดง ตรงนี้เป็นแค่ประสิทธิภาพเพื่อให้เราวิเคราะห์ตัวเองว่า ในช่วง ยี่สิบแปด วันเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย เรามีการสนใจตัว Reels ตัว Facebook เนี่ยน้อยลงไหมนะคะ มันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้แหละ อ่า ใครที่ทำใหม่ๆ เร่งๆ แรกๆ เนี่ย ที่แบบเล่นอยู่ตลอดเนี่ย มันก็จะเขียวอยู่ตลอดค่ะ เป็นปกตินะคะ